สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ภารกิจของผมในวันนี้ก็คือจะไปส่งน้องๆ นักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีที่ หนึ่ง รุ่นที่ แปดสิบสอง นะครับ เดินทางไปฝึกหลักสูตรการต่อต้านปราบปรามการก่อความไม่สงบ หรือเรียกสั้นๆว่าหลักสูตรตปสนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเคลื่อนรถออกจากลานฝึกศรียานนท์นะครับ หลังจากที่น้องๆนำสัมภาระเกี่ยวกับการฝึกไปใช้ฝึกที่ค่ายศรียานนท์ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ๆก็จะต้องนำรถบัสไปจอดรอที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้านะครับ เพื่อให้น้องๆนั้นได้รับโอวาทจากท่านผู้บังคับบัญชาก่อนออกเดินทางไปยังจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองกำกับการเจ็ดกองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน หรือเรียกสั้นๆว่าค่ายศรียานนท์นะครับ ตอนนี้พี่ๆรถบัสก็ได้นำรถมาจอดที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้านะครับ เป็นบริเวณทางออกโรงเรียนที่ประตูหนึ่งนะครับ ในการเดินทางวันนี้ก็จะมีรถบัสทั้งหมด สิบสอง คันนะครับ แล้วก็ยังมีรถพยาบาลของหน่วยแพทย์โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ ตามไปในขบวนด้วยนะครับ เพื่อดูแลน้องๆในกรณีที่อาจจะมีใครที่เจ็บป่วยกระทันหันนะครับ แล้วก็มีพี่ๆจากตำรวจทางหลวงนะครับ มาอำนวยความสะดวกในการเดินทางไปส่งน้องในครั้งนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้รถ พี่ทางหลวง รถบัสโรงเรียน และรถตู้พยาบาลของหน่วยแพทย์โรงเรียนนายร้อยตำรวจก็มาจอดรอน้องๆที่บริเวณหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าแล้วนะครับ เหลือแค่รอเวลาให้น้องๆได้ทำกิจกรรม รับโอวาทจากท่านผู้บังคับบัญชาก่อนออกเดินทางนะครับ ตอนนี้น้องๆก็มาถึงแล้วนะครับ รอรับโอวาทจากผู้บังคับบัญชานะครับ ตอนนี้รับโอวาทจากผู้บังคับบัญชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะต้องให้น้องๆขึ้นรถด้วยความรวดเร็วนะครับ เพื่อที่จะได้ออกเดินทางตามเวลาที่กำหนดไว้นะครับ นักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีที่หนึ่งจำนวน สามร้อยยี่สิบสอง นายนะครับกำลังเดินขึ้นประจำรถที่ตัวเองนั่งนะครับ เมื่อขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะตรวจเช็คจำนวนนะครับ ก่อนออกเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางแล้วครับผม
เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
วหกสิบหนึ่งเปลี่ยน รถบัสสิบสอง รถพยาบาลหนึ่งรวมเป็นสิบสามเปลี่ยน หัวขบวนปั๊มน้ำมันบางจากเปลี่ยน ตอนนี้เราเข้าเขตราชบุรีแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงจุดพักจุดแรกนะครับ เพื่อให้น้องๆได้เข้าห้องน้ำและได้ซื้อของทานสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วเราก็ออกเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมออกเดินทางต่อแล้วครับ เราก็จะไป ต่อที่จุดพักจุดที่สองก่อนจะถึงค่ายศรียานนท์นะครับ เพื่อให้น้องๆนั้นได้เข้าห้องน้ำและเตรียมความพร้อมที่จะทำกิจกรรม เมื่อไปถึงค่ายนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันต่อแล้วนะครับ ก็จากจุดพักจุดนี้ไปก็อีกไม่ไกลก็จะถึงที่ค่ายฝึกของน้องๆแล้วครับ ออกมาระวังขวาด้วยนะครับ ไม่มีใคร บล็อกไว้ให้
ถึงแล้ว
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่กองกำกับการเจ็ดกองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ค่ายศรียานนท์จังหวัดเพชรบุรีแล้วนะครับผม เข้ามาถึงที่กองกำกับนี้นะครับ ก็จะให้น้องๆนะครับ ลงที่จุดนี้นะครับ เพื่อที่ทำกิจกรรมตั้งแต่บริเวณนี้เป็นต้นไปเลยครับ ตอนนี้ก็น้องๆเริ่มลงจากรถแล้วก็ไปรวมแถว เพื่อที่จะได้เริ่มทำกิจกรรมกันแล้วครับ ตอนนี้น้องๆก็ลงจากรถบัสครบหมดทุกคนแล้วนะครับ พวกพี่ๆรถบัสจะต้องนำรถไปจอดรอน้องๆที่ด้านในค่ายครับ ซึ่งเป็นกองร้อยที่พักของน้องๆ เพื่อรอให้น้องๆนั้นมาขนกระเป๋าและสัมภาระที่ใช้ในการฝึกในครั้งนี้ครับ นี่ครับเป็นประตูทางเข้าของค่ายที่น้องๆจะเข้าไปพักนะครับ ตอนนี้พี่ๆรถบัสก็นำรถมาจอดรอน้องๆ ให้น้องๆทำกิจกรรมกันไปก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อน้องๆทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมารวมกันอยู่ที่จุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของกิจกรรมในวันนี้ก่อนที่น้องๆจะมาขนสัมภาระลงจากรถนะครับ สวัสดีครับ